แล้วนะคะ พอเข้ามา TikTok ก็จะเชิญอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแอป TikTok ที่เล่นประจำอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือของจริงนะคะ เพราะว่าเป็นทาง TikTok ที่ขึ้นมาให้เอง
Stick by my side even when the world is caving in.
พอเรากดมันก็จะหายนะคะ อันนี้คือของจริงนะคะ ไปดูที่รูปโปรไฟล์นะคะ นี่รูปโปรไฟล์ที่เราใช้เล่น TikTok ประจำ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสีส้มๆ 50,000 บาท 55,000 บาทนั้น แล้วก็จะมีในส่วนของมุมด้านขวาที่เป็นศูนย์ อันนั้นคือเข้าไปเช็คในบัญชีของเรานะคะ ส่วนภารกิจที่เริ่มทำก็จะมีเวลาในการชวนนะคะ ก็คือจะเห็นว่า 28.21.18 นั่นคือเวลานะคะ ให้เราทำภารกิจให้เสร็จ ก็คือตัวนี้ก็คือถ้าเชิญเพื่อนได้มากสูงสุดก็คือ 10 คนนะคะ โดยใช้โค้ดรหัสเชิญนะคะ ไปดูที่ข้างล่าง BA84734246 นะคะ แล้วก็กดเชิญเข้าไป มันก็จะไปทางแอปทาง LINE ทาง Facebook ทาง Messenger หรือ WhatsApp หรือว่าแอปอื่นๆให้เราเชิญรหัสนี้ไปเชิญเพื่อนได้นะคะ อันนี้คือมาจากโปรไฟล์ของ TikTok โดยตรงนะคะ ไม่ต้องไปเข้าแอปอื่นนะคะ อันนี้คือของจริงนะคะ จะพามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้เชิญเพื่อนไปแล้วหนึ่ง ถ้าเราเชิญเพื่อนมาแล้วก็เราจะเห็นว่าอันนี้ทาง TikTok เขาจะให้เงินเข้ามานะคะ ในการทำภารกิจก็คือเล่น TikTok วันละ 30 นาทีขึ้นไป ติดต่อกัน 10 วันนะคะ เพราะดิฉันได้เข้าไปอ่านในแอปมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีข้อตกลงต่างๆเนี่ยค่ะ เข้าไปอ่านเองได้เลยนะคะ กดออกมาที่นี่นะคะ ต่อจากนั้น ดูโปรไฟล์ของจริงหรือเปล่าอยู่นี่นะคะ ดูที่รูป นี่ค่ะ คือโปรไฟล์ของ TikTok ของจริงหรือเปล่า คือที่นี่ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเราก็กดมาที่เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เข้าไปอ่านนะคะ ถ้าอยากได้รายได้ ต้องรู้ต้องอ่านนะคะ ว่าเขาทำอะไรยังไง เข้าไปอ่านนะคะ เห็นไหมคะ รางวัลเต็มเต็มที่มีให้เมื่อเพื่อนของคุณดูวิดีโอ TikTok นาน 30 นาทีทุกวันในช่วง 10 วันนับจากนี้คุณจะได้นะคะ รายได้จาก TikTok นะคะ อันนี้คือของจริงนะคะ ในการเชิญเพื่อนนะคะ เมื่อโหลดมา โหลดจากลิงก์ที่หนิงส่งไปให้ แล้วก็คุณก็จะได้ลิงก์แบบนี้มาเหมือนกันใน TikTok ของคุณ คุณก็จะทำการเชิญเพื่อนนะคะ จากนี้เลย Line Facebook โดยการคัดลอกลิงก์หรือว่าใช้รหัสเชิญตัวนี้เชิญได้เลยนะคะ นี่คือของจริงนะคะ